ครับมาครับปักหมุดร้านอร่อยแถวแถว China Town
เราอยู่กันที่ร้านอาหารจีนนะครับ เมนูแต่ละอย่างมันน่ากินสุดๆไปเลย
ตั้งใจว่าจะกินบะหมี่เกี๊ยวสักชาม พอเปิดเมนูเท่านั้นแหละตะบะแตกเลยจ้า step เดิมนะครับ เขาถามเรื่องเครื่องดื่มก่อน แล้วค่อยสั่งอาหารทีหลัง ที่นี่เป็นแบบนี้ทุกร้านครับ
นี่ซุปเสฉวนนะครับ
เริ่มต้นด้วยซุปร้อนๆแล้วก็ข้าวผัดหอมๆ
แล้วก็ข้าวผัด ส่วนตรงเนี้ยยังไม่มา
ส่วนอันนี้เป็นเครื่องเคียงของพระเอก
จีนส่วนใหญ่นี้เป็นเมนูนี้
ทายกันมาครับพระเอกของเราวันนี้เป็นเมนูอะไร ซุปเขาติดหวานหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ข้ามไปก่อน ส่วน พี เอ็ม นี่ชอบเลยครับ
ต่อไปก็ลองข้าวผัดนะครับ
มาลองข้าวผัดกันบ้างเป็นยังไง จะบอกว่ากลิ่นมันขึ้นจมูกก่อนเลยนะครับ
อืม ข้าวผัดใช้ได้ หอม ข้าวจะหมดแล้วนะครับ พระเอกยังไม่มา
มาแล้วมาแล้วเมนูความกรอบอร่อย เป็นไงครับ ความกรอบแบบนี้มาพร้อมเครื่องเคียงแบบเป็ดปักกิ่งบ้านเราเลย เอาละม้วนให้เรียบร้อย
ครับ
พร้อมชิม เป็ดกรอบปักกิ่งตั้งชื่อเองเลย แป้งเขาจะไม่นุ่มมาก แต่เข้ากับเป็ดที่กรอบกรอบ
ดีครับ กรอบ
เมนูนี้ปีให้ผ่านอืมงำอร่อย มาดูค่าใช้จ่ายกัน อยู่แมนเชสเตอร์มาสองอาทิตย์แล้วขอข้ามความประหยัดไปหน่อย
เรียบร้อยนะครับ อิ่มเลย สามสิบปอนด์
ปักหมุดความอร่อย ร้านนี้เลย แถวแถว China Town แมนเชสเตอร์ search Google Map มาเลยครับ ชื่อตามนี้ ผินเว้ย ตามมาเจาะลึกแมนเชสเตอร์ด้วยกันต่อไปนะครับ